เฮ้ย
มาแล้ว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 ห้าตัวมาแล้วโอ้
กี่ตัววะ หนึ่งสอง เอา
ทำไมไม่กินวะ
ชี้หน้า
มันยังไงเนี่ย
โอ้
เบ็ดกูทำไมไม่ได้วะ
เจ๋ว
ห้าดวงก็ห้าดวง
อะไรเบ็ดเปล่าขึ้นมา โอ้แน่นอนแน่นอน
เดี๋ยว
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
นี่คือขาแค่คือขาขึ้นแน่แท้
นะ เขากินขาดโอ
เราทำเป็นคนเดียว
เฮ้ยเปลี่ยนตัวแล้วเว้ย
้ยหวังดีเลย
เราทำเป็นคนเดียวไง
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เฮ้ยต้องอีกตัวหนึ่งให้ได้เว้ย
ลุงหนานลุงหนานลุงหนานโอ้โห
เป็นหมาไปแล้ว
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่ก็เป็นลาว
แอบไปเกี่ยวไว้วะเนี่ย ฮะแอบไปเกี่ยวเปล่า
เฮ้ย นั่งใกล้ด้วยนะ
ขโมยปลาเขาไปเกี่ยวหรือเปล่า
เห็นคุยกันเพลินๆนี่เลยเอาหน่อยแม่เกี่ยวปากปลา
เออ
กูไม่มีอะไรกับเขาเลยเหรอ
เนี่ย
ไม่มี ไม่มีอะไรกับเขาเลยเหรอเขาอีคากูก็ไม่อีคา
ไปดูในคลิปสนุกสนุกกันครับผม
เหยื่อไปไหนหมดวะ
นี่ไงอาจารย์
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราเยอะแยะ จับโยนจับโยนจับโยน
โอ้ย
นะครับตอนนี้เราก็มาถึงหมายถึงที่กันแล้วนะครับ
โอ้ยตายแล้ว
นะกับบรรยากาศ
ตัวเบลอเลยเมื่อกี้นี่
ตกปลาทะเลนะครับอาหารสดกินนะครับเอาแล้วครับฝั่งนี้เกิดอะไรขึ้นเนาะ
กินอย่างเดียว
เกิดอะไรขึ้นเนาะนะครับมาแล้วครับ โอ้โหตัวแรกของเรานะครับ
ไป
เอานะครับเดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันนะครับกับบรรยากาศนะครับ หมายปลาหน้าดินเรานะครับ
เมื่อกี้ดึง
กินไม่อิ่มใช่ไหมเนี่ยเมื่อคืน
โฟกัสที่การกินครับ รสชาติ อย่าให้เรา
หวาน น้ำปลาทะเล น้ำปลาทะเลจะไม่ขาวนะครับพี่น้องจะไม่ขาวนะครับ จะไม่ขาว รสชาติมันจะหวานๆนะครับ ออกหวาน
โอ้ยนี่ไงอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง
ปลาหมึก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 มัน
ฮะเอากุ้งมาดิ
เอา
หมึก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 เอากุ้งมากุ้งเมื่อกี้นี่อยู่ไหน
เฮ้ยตัวมันเลอะเลยเพื่อน
เร็ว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 หมึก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 
อยู่ไหน อะไรวะ กุ้ง ไม่ได้ติดไงอันนี้มันกินไหม
เอากุ้งมากุ้งมา
กุ้งอยู่นี่
กุ้งเมื่อกี้อยู่ไหน
เหยื่อกุ้ง
ปลดออกปลดออกเร็ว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 หมึกมาแล้ว
ตัวมันเลอะเลยเพื่อน
อย่าเขย่าเดี๋ยวมันตกใจ
อย่า
หมึกครับหมึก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 
เงียบก่อนตัวมันเลอะเลย
เดี๋ยวมันมากินปลาเราเดี๋ยวมันมากินปลาเราครับเดี๋ยวมันมากินปลาเราครับนี่โอ้ยเร็วเร็วเปลี่ยนกุ้งเปลี่ยนกุ้ง
อุ้ยเพื่อน อุ้ยกูโดนจับเดี๋ยวมัน
เปลี่ยนกุ้งก่อน เอากุ้งมาเอากุ้งมา ตัดออกเลยตัดออกตัดออกตัดออก
เอาอันไหน
ตัดออกตัดออก
อุ้ยถูกเรื่องเลยวะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
สีสวยวะอยู่ไหนแล้ว
เร็ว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 ให้ไวให้ไว
ตัดอันนี้ก่อน
แล้วไอ้กุ้งเมื่อกี้ไปไหน
ปลดออกใส่นี่แล้วไง
เร็ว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  โอ้ยตัวเบ้อเร่อเลยนะ เอาปลามาเอาปลาหย่อนลงเอาปลาล่อมันก่อน
เอาล่อล่อล่อเอาล่อ
อย่าลงเยอะอย่าลงเยอะไปใกล้ๆเรือเรานี่
นี่
หย่อนลงไปเลยหย่อนลงไปเลยนี่มันอยู่นี่ นี่หัวเรือนี่หัวเรือนี่
ดูกันสายนู่น
นี่มาแล้วมาแล้วอยู่นี่อยู่นี่
แล้วมันใช้หมึกอะไรวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่อ้อมเรือเรานี่
อุ้ยตัวเบิ่มเลยวะ
นี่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 เร็ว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 
เห็นปะ
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอากุ้งมาเร็ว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 
มันใช่ไงพี่
ตรง
มัดดิ
เอาเลยวะ
เอาเข้ามาเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
ยังอยู่ได้ยังอยู่ได้คุยกันได้ โดนอีกแล้ว
อย่าให้ขายที่หน้าเขา อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับกินอย่างเดียวนะครับ
เราต้องมีประสิทธิภาพ อ้าวโดนอีก3ตัว
เฮ้ย
โอ้โห
ปลาเหลืองปลาเหลือง
โอ้ยตกกระจายหมด
นี่ทำไมวะ
ไปหมด
ออกเลย มัน บีบเพื่อ จะออกเรือหรือเปล่า อ๋อ เออมัตวาเนี่ย
คืนนี้ กี่ยาว
สามตัวแล้ว
เนี่ย ตกกับพี่เขาอยู่สองคนเนี่ย อ่ะได้ยังนะไม่ได้ติดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ในทะเลนะ
โอ้โห
โอ้ยไม่ได้การ
ว่านี่ก็สองแล้วนะ
ไซส์นี้เลยนะ
วันนี้เราไม่ได้ใส่ตะกร้าครับวันนี้เราใส่กระสอบ นายเขาบอกวันนี้เอาสักสองกระสอบ โยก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  ช้าไม่ได้ช้าอดเลย
เดี๋ยวมันดึงอะไรหรือเปล่าเนี่ย
โยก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 ขึ้นแล้วนะ
ปลาใหญ่เว้ย
โยกแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ติดปลาใหญ่เว้ย
โยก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 นางโยกไปด้วยโยกไปด้วยโยกไปด้วย
จับเป็นปลาไปเลยเพิ่งเคยครั้งแรก
ไม่โยกไงโยกไงไม่ใช่จับโยกเนี่ยโยกแล้วก็งัดโยกแล้วก็งัดโอ้ย
ยกหัวยกหัว
เฮ้ยหักเว้ย
ก็บอกให้โยกก็หัก
ไม่เป็นนะพี่
โยก
เดี๋ยว
โยกจับเอามือสาวมือสาวมือสาว
เอ้ย
วางมือสาว
เตาจับ
มือสาวมือสาวให้นะมือสาว
พี่เดือ
มือสาวมือสาว
หลุดละหลุดหรือเปล่า
อยู่
ไม่รู้ยังอยู่
ก่อขึ้นมาเลยก่อขึ้นมาเลย ยกขึ้นมายกขึ้นมา ละผมไปด้วยนะ โอ้ยเนาะ
ปลาอะไรวะเนี่ย
ครับปลาเก๋าตัวเดียวถึงขนาดเอามือสาวนะครับ ยกไม่ขึ้นครับขาหัก พาจับพาจับพาจับนู่นนู่นพางเหลืองนู่นน่ะ เดี๋ยวมันสะบัดนะนิ้วแหกนะครับใช้ผ้าจับ เละเลยครับปลาตัวเดียวใช้มือเยอะนะครับ ลอกหักตัวโคตรใหญ่เลย
เยื่อแรงเกิน
ตัวเท่าแขนเลยแขนลิง <laughs> ยังไง
ออกไม่ออก
จานมือจาน
จับปลาก่อนจับปลาก่อนปลดปลาก่อน เละครับ นะครับ เราอาจจะไม่คล่องนะครับเพราะเราไม่ได้มืออาชีพ
ครั้งแรกเลยเนี่ย
ระวังมันกัดได้ เอาครีมมาครีมเลย งั้นใจเอาครีมมาครีมมา ครับ ครีม ล้วงเลย เนี่ยปลาวะ นะครับกลืนเข้าไปเลยมั้งนะเห็นปะ
กลืนเลย
เห็นปะ นู่นน่ะล้วงเอาล้วงเอา
เต็มแตก
เยอะขึ้นมาเยอะขึ้นมา อยู่ปะ แล้วสวย
จะบวก24 ชั่วโมงต่อเนื่องไม่ได้ละไม่ work
เอ้ว เอารีบๆเอาครับเดี๋ยวซอยไปซอยมานี่นะมันหลุดแล้วซอยเอา ปามอยู่ตรงนี้ มาแล้วครับยั่วๆมาแล้วครับ ไหน มาไหนไหนไหน
โอ้ย
เอ้ย
ไอ้นี่ติดเหงือกเลยตัวสุด้ท้ายโอ้ย
โอ ย โอ้ เจ๋ว ดึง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 น่าดึงไปตั้งคุณนะ
โอ
ดึงไป้
ยตัวสุดท้ายติดเหงือก
ซีไปซีไปซีไป
สองสาม
หน้าหน้าหน้า
สี่ตัว
ชี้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 เ
เดี๋ยว
จ๋วเจ๋วเจ๋ว
ทำไงวะเนี่ย เดี๋ยว
เต็มแม็ก
ห้าตัวเพื่อน
เอาปลานี่ไปเกี่ยวปากเขาเดี๋ยว
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นก่อนของเรากี่ตัววะ นี่สองตัว เจ๋วเจ๋วเจ๋ว อ่ะปวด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 
แน่นอนเลยวะ ตัววะนี่เว้ย มึง
เอา
โอ้
เจ๋ว
ย
ของแท้ของแท้
ที่หันหลังกันผู้การเอาปลาไปใส่ปากเป็ดตอนนี้
นี่ เราผสนใจเฮาเลยว่านอนเหรอ
นอน
เจ๋วเจ๋วเจ๋วเวียนเอาเวียนเอาอยู่นี่ละ
จะได้มีแรงมือแรงอีก มือแรงอีก โอ้ย มาหลายดอกนี่ตัวเดียวนะเนี่ยตัวเดียวสองตัวนะกูก็ได้กินดีสอง
ฮะ ไหน
เอาแล้วความกันมันกินเข้าไปเลย เอามันเลย
ขึ้นมายังกี่ตัว
สอง
เอาขึ้นมา
โอ้
เออกี่ตัวหันมาหันมา
โอ้
เอ้ยกี่ตัว
ยสามแล้วสามแล้ว
กี่ตัว
โอ้ยขอแจบน้ำแดง
ไหนไหนไหนไอ้ยังขึ้นมากินกับเพื่อน
บอกพี่
อ่ะ <laughs> ของผมก็กินแล้วเลยเนี่ย
โอ้ย นี่ตัวใหญ่เล
เฮ้ยตัวใหญ่เว้ย
ย
เออหนุกหนานครับหนุกหนานเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย
เอาแล้วเอากันเว้ย
ฝนตกปลากินดีเลย
โอ้ยเกาะตา เกาะตาก็ได้
เปล่าเปล่า
กูตัวเดียวกูดีใจวะ
<laughs> น้ำหนึ่งเหรอ ครับ
ตัวเดียวกูดีใจวะ โอ้ยเจ๋วเจ๋ว โอ้ยพี่วิจิตรถึงแล้ววันที่หนึ่งออกเรือเนี่ยก็ดีแล้วไปจวด ดีดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คือขาแท้คือขาขึ้นแน่แท้
นะ เขากินขาด
เราทำเป็นคนเดียว
โอ้
เฮ้ยสี่ตัวแล้วเว้ย
ยหวังดีเลย
เราทำเป็นคนเดียวไง
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
เฮ้ยต้องอีกตัวหนึ่งให้ได้เว้ย
นุ่งหนานนุ่งหนานนุ่งหนาน
อีกตัวนะ
โอ้โห
เป็นหมาไปแล้ว
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่ก็เป็นลาว
แอบไปเกี่ยวไว้วะเนี่ย ฮะแอบไปเกี่ยวเปล่า
เฮ้ย นั่งใกล้ด้วยนะ
เห็น
ขโมยปลาเขาไปเกี่ยวหรือเปล่า
คุยกันเพลินๆนี่เลยเอาหน่อยไหมเกี่ยวปากปลา
เออ เออ
กูไม่มีอะไรกับเขาเลย
เออ
ไม่มี
<laughs>
อะไรกับเขาเลยเขาเอคากูก็ไม่ได้เอคา
ไปดูในคลิปสนุกสนุกกันครับผม
ไอ้เหี้ยไปไหนหมดวะ นี่ไงอาจารย์ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราเยอะแยะ ขอบคุณครับ จากโยนจากโยนจากโยน
มันโกรธ
อืดอืดอืด
ยังไงสามตัวไหม
กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
กูไปตกปลาบอก
เฮ้ย
สามเว้ย
เออ
กูไม่ได้หนากันว่าสามตัว
เว้ย
แยม
เบาๆเข้ามา
ปากเนี่ยเบาแน่ก็ไม่ได้
ตก
คุยหน่อยไม่ได้เลย
ว่าจะได้สามตัวก็ได้เนาะ
ได้สองตัวเด้อ
เออได้แค่เห็นนั่นแหละ
หล่นไม่นับหล่นไม่นับ
เออ
ไม่เห็นหล่นไม่นับ
เอาคิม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  อ่ะได้ยัง ปากแหลม
กูตกปลาบอกกูไม่ได้แค่5ทีวะ เฮ้ยบรรยากาศมันได้เว้ยเลยไหมเอาให้อันนี้มันได้ก็พอแล้วไม่ต้องเลือกปลาหรอก
เฮ้ย
มาแล้ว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 ห้าตัวมาแล้วโอ้ย
กี่ตัววะ หนึ่งสอ
หลุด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 
ง
มาแล้วเป็นคน
เอา
ทำไมไม่กินวะ
ชี้หน้า
มันยังไงเนี่ย
โอ้
เบ็ดกูทำไมไม่ได้วะ
โอ้เจ๋ว
ห้าดวงก็ห้าดวง
อะไรเบ็ดเปล่าขึ้นมา โอ้แน่นอนแน่นอน
ครับ
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
นั่นแหละกูว่ามันเยอะเลย
เอา ไม่รู้ใครจะได้ไม่ได้เอา ฝั่งนี้ยังปลดไม่เสร็จนะครับ เอามาทีละห้า
โอ้ยตัวเดียว
ตัวเดียว ทีละตัว100 ทีก็100 ตัวแล้วเอา
ตัวเดียวตัวเดียว
ฝั่งนี้ครับโอ้ เฝ้าลังเลยครับ
โหลังเลย
โอ้ย จับโยนจับโยนอย่างเดียวโอ้ย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อผู้ใดจะมักสนุกสนาน ปลาก็ได้กลับบ้านไปกิน มาต้องแสมสารติดต่อพี่วิชิตแกคนที่ห้าคนอีสานด้วยกันคนมักม่วนมาเลย เบอร์โทรเพิ่น 095060
5817
5817ครับพี่น้องติดต่อแกได้เลยมาเลยสนุกสนานเจ้าอย่าเฮ็ดตำห้องว่ะมาเลยซื้อผมห้องมาเอง
พกสากมี
พกสากพี่เบิร์ดเตาแก๊สก็มีให้
ห้อง
มาเลยครับพี่น้อง ควร ได้ปลาไปกินน้ำ ปลาทะเลครับหากินยากครับ
นี่ครับ
เจ้าไปซื้อเขากับแม่ดู มันไม่สด มันไม่สดเข้าใจไหม
เออ
ปลาทะเล เขาไปซื้อ ที่ตลาดเขาแช่น้ำแข็งวันสองวันกว่าจะไปถึงตลาดอันนี้สดๆใหม่ๆ
นี่สดๆแล้วสดๆ
จิ้มแต่แนวแต่แนวจิ้มแต่แนวแต่แนว เดี๋ยววันเนี้ยพ่อจะไปทำปลาสบีกิน ไลฟ์สดด้วย
โอเคครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนะท้ายคลิปอยู่แล้วท้ายคลิปก่อน หนึ่งโดดน้ำสอง เรือป้ายเจ้าอยู่ไหนอ่ะพี่วิจิตร ถังเรือ นี่อยู่ปะ
ฮะ
ถังเรือเจ้าที่อยู่ถังเรือป้าย
มี
ครับเบอร์ไม่เด้
ฮะ
เบอร์ไม่เด้
บอ
เจ้าใส่เบอร์เก้าอ่ะ
ครับ
เบอร์เก้าหนู
บอเบอร์โทรศัพท์ในเรือบ่มี
ทั้งง่วงทั้ง ง่วงทั้ง ล้า
เต่านอนได้ไงวะ ขนาดคิดดูว่าขนาดไหนถึงนอนได้ ได้หมวกอันปิดหน้า
พี่ใหญ่ กินได้ไหมแบบเนี้ย
กูหลับเลย
ฮะ เวลาเมาเหรอ ทรมานเหลือเกินเหรอ